สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำมาเพื่อคนลัคนาราศีมังกรค่ะนะคะ จะเป็นลัคนาหรือว่าราศีก็ดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากเป็นราศีนะคะ ความแม่นยำจะมีเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นลัคนาก็จะมีความแม่นยำนะจ๊ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ การดูดวงนะคะ ดูไพ่ยิปซีนะคะ ไม่ได้ดูดวงเฉพาะบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการดูรวมๆนะคะ แต่ถ้าหากใครอยากจะดูดวงนะคะ เฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องของดวงของตัวเองเลยนะคะ ก็แอดไลน์มาค่ะ Master ฟ้า แปดแปดแปด นะคะ โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ค่ะนะคะ โอเคแหละนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนลัคนาราศีพฤษภเนาะ เอ้ย ราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมค่ะนะคะ พูดผิดพูดถูกเนาะ โอเคค่ะ ตนุนะคะ ตัวตนนะคะ Page of Cups นะคะ ก็ในช่วงของเดือนนี้นะคะ คนลัคนาราศีมังกรก็จะมีนิสัยเหมือนเด็กๆนะคะ แล้วก็คนที่คิดเหมือน อ่า คิดเหมือนผู้ใหญ่แต่ว่าปฏิบัติ คิดเหมือนเด็กแต่ทำงานเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ จะมีประสิทธิผลที่ดี ซึ่งนะคะ เป็นข้อที่ดีสำหรับคนนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะนะคะ เด็กเขาจะไม่ปิดกั้นความคิดนะคะ เขาจะมีจินตนาการค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ กล้าที่จะทำอย่างอยู่ในขอบเขตและเหตุผลเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีของชาวราศีมังกรค่ะนะคะ กระดุมพระการเงินเงินสดค่ะนะคะ จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินที่เสียไปแล้วนะคะ อันไหนที่มันเสียไปแล้วไม่ต้องไปคิดปัญหานะคะ แต่เอาไว้เป็นบทเรียนค่ะว่าสิ่งที่เสียไปเพราะอะไรนะคะ แล้วก็อุดรอยรั่วนะคะ จะเป็นผลดีกับคนลัคนา ราศีมังกรค่ะนะคะ อย่าไปคุ้นคิดนะคะ แต่ไพ่ใบนี้แปลว่าอะไร คุ้นคิดเรื่องราวจากหนหลัง โดยเฉพาะการเงินการทองที่เสียไปกับเรื่องคู่นะคะ อาจจะโดนคู่ เออนะคะ หลอกใช้นะคะ ให้โอนเงินโอนทองให้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขามีที่อื่นเกาะใหม่เขาก็ตีจากไปประมาณนี้เนาะนะคะกระดุมพระสหัชชะ เพื่อนฝูงบริวารนะคะ เครียดค่ะนะคะ บอกได้เลยเขานำมา ซึ่งความเครียดนะคะ ความปวดหัวให้กับคนลัคนาราศีมังกรค่ะ บอกได้เลยว่าเหนื่อยค่ะนะคะ สัจจะพันธุค่ะนะคะ ชีวิตครอบครัวก็เจอกับอุปสรรค จะว่าไปแล้วนะคะในจำนวนไพ่ที่หยิบมานะคะ เอออันนี้ไม่เกี่ยวกับการดูโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์พม่าหรือว่าจีนนะคะ อันนี้เป็นการจับไพ่เนาะนะคะ ไพ่ออกมาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ แต่ Ace of Swords นะคะ แปลว่าอะไรคะ ถึงแม้มีอุปสรรคนะคะ เมื่อต่อสู้แล้วนะคะ ก็มีผลสำเร็จนะคะ ตนุกดุมภาสัชพันธุบุตตะนาบุตตะเออเห็นไหมแต่ละใบเนาะนะคะจะพาลูกหลานบริวารนะคะก้าวสู่นะคะความสำเร็จนะคะ ปัญหาต่างๆที่มีค้างค้ามานานแล้วนะคะชาวราศีมังกรก็จะพาบุตรหลานบริวารหรือบุตรหลานบริวารจะพาท่านนะคะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จค่ะ บุตตะปัตตานิปัตตานิคู่ครองนะคะโอ้ยทำไมไพ่ชาวราศีมังกร น่าปวดใจจริงๆเลยนะคะ น่าจะมีความล้มเหลวเกี่ยวกับเรื่องคู่ค่ะนะคะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ มรณะนะคะ Justice นะคะ Justice ก็อาจจะมีการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะ ช่วงนี้จริงๆเราก็ชะลอฟ้องกันอยู่นะเพราะโควิดเนาะอาจจะไม่มีสตังค์ไปจ่ายค่าบ้านอะไรเงี้ยอาจจะดกยื่นโนติสนะคะไม่มีสตังค์จ่ายค่าบัตรเครดิตอะไรชาวราศีมังกรก็คงจะเหนื่อยหน่อยเนาะมรณะนะสุภะค่ะนะคะ Temperance ค่ะนะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะเข้ามาทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะปรับชะตาชีวิตตัวเองไปในแนวบวกค่ะนะคะ กัมมะค่ะนะคะ คนรักคู่ครองนะคะจะเข้ามามีบทบาทและอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การงานของคุณนะคะอาจจะเป็นไปได้ค่ะชาวราศีมังกรเช่นย้ายงานตามแฟนอะไรประมาณนี้นะคะหรือ ย้ายประเทศแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ให้บินเนาะนะคะก็ต้องอดทนหน่อยนึงนะคะเรื่องของการจะปฏิสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองน่าจะมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างมากนะคะ ลาภะ ลาภผลความสำเร็จนะคะลางสังหรณ์แม่นยำจ้ะนะจ๊ะไม่ต้องไปตามหวยใครนะคะเอาหวยตัวเองเลยค่ะนะคะชอบตัวไหนฟันตัวนั้นเลยจ้ะนะคะ วินาศนะ คนที่จะเป็นศัตรูของเรานะคะนำความเดือดร้อนมาให้เราคือผู้หญิงนะคะแล้วก็วิธีนะคะเขาบอกว่าดูดวงจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากไม่มีแนวทางแก้ไขเนาะนะคะแม่ฟ้าเปิดให้แม่ฟ้าก็จะหาทางแก้ไขให้นะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงท่านจะให้โชคให้ลาภค่ะนะคะแล้วก็ขอขมาลาโทษนะคะกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมไม่ว่าเราจะทำกับจิตใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะหรือหลายๆคนนะคะ โดยที่เราผิดพลาดพลั้งเผลอไปแล้วก็ขออโหสิกรรมจากท่านค่ะนะคะ แล้วก็ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะค่าครูห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทออนไลน์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูนะคะตัวต่อตัวนะคะคือเจอตัวจริงแต่ตอนนี้อยากอยาก stay safe มากกว่าเนาะอยากจะแบบอืมนะอยู่อยู่ห่างๆอย่างห่วงดีกว่าเนาะนะคะก็ดูออนไลน์อย่างเดียวแล้วกันนะคะ ก็รับทำพิธีให้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็ใครอยากจะได้รับคำปรึกษาใดๆนะคะทักมาเลยค่ะนะคะแม่ฟ้าใจดีค่ะนะคะ สินเสมอแล้วเจอกันค่ะคนมีวาสนาต่อกันได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ